อัลอัยน์สายตาแห่งความอิจฉาที่อิสลามยืนยันว่ามีจริงค่ะ เราทุกคนอาจจะเคยได้ยินว่าโดนอิจฉาหรือถูกสายตาร้าย ในอิสลามสิ่งนี้มันไม่ใช่ความเชื่อพื้นบ้าน แต่มันคือความจริงที่ถูกกล่าวถึงในหะดีษโดยตรง ท่านนบีโมฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยกล่าวว่า อัลอัยน์สายตาอิจฉามีอยู่จริง และถ้ามีสิ่งใดที่จะนำหน้ากำหนดของอัลลอฮ์ได้ ก็คงเป็นอัลอัยน์นี่แหละค่ะ อัลอัยน์คืออะไร อัลอัยน์หมายถึงสายตาแห่งความอิจฉา คือสายตาที่มองด้วยความริษยา หรือความประทับใจที่ไม่ได้รำลึกถึงอัลลอฮ์ บางครั้งคนเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะอิจฉา แต่แค่พูดคำชื่นชมโดยไม่กล่าวคำว่ามาชาอัลลอฮ์ สิ่งนี้เกิดขึ้นด้วยพระประสงค์ของอัลลอฮ์ นั่นอาจเพียงพอให้ความอิจฉานั้นส่งผลต่อผู้ถูกมองได้ แล้วผลของอัลอัยน์จะเกิดขึ้นได้อย่างไร อัลอัยน์อาจทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ได้ค่ะ หนึ่ง สุขภาพทรุดโทรมลงโดยไม่ทราบสาเหตุ สอง ชีวิตที่เคยราบรื่นเกิดอุปสรรค สาม ความสุขในบ้านหรือคู่ชีวิตที่เริ่มจาง สี่ ทรัพย์สินเกิดความเสียหายโดยอธิบายไม่ได้ ทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นเพราะพลังของมนุษย์นะคะ แต่เพราะอัลลอฮ์ทรงอนุญาตให้เกิดขึ้น เพื่อเตือนให้เราหันกลับมาหาพระองค์ วิธีที่จะป้องกันตัวเราจากอัลอัยน์สายตาแห่งอิจฉา หนึ่ง อ่านสุเราะห์อัลฟะลักอันนาสเป็นประจำ สอง อ่านอายะห์กุรซีก่อนนอน สาม ทำรุกยะห์ชักอียะห์ก็คือการอ่านอัลกุรอานเป่าบนตัว สี่ เมื่อเห็นสิ่งดีในคนอื่นให้พูดว่า มาชาอัลลอฮ์ ตะบารอกกันลอฮ์ สิ่งนี้เกิดขึ้นด้วยพระประสงค์ของอัลลอฮ์ ขอพระองค์ทรงประทานบารอกะห์ อัลกุรอานได้กล่าวเตือนว่า และแท้จริงบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเกือบจะทำให้เจ้าล้มลงด้วยสายตาของพวกเขา เมื่อพวกเขาได้ยินการเตือนสติจากอัลกุรอาน หากเราสงสัยว่าเราโดนอัลอัยน์ เราควรทำอย่างไร อย่ากลัวค่ะ แต่ให้กลับไปหาอัลลอฮ์ เริ่มต้นด้วยการอ่านดุอาขอปกป้อง และการทำรุกยะห์ด้วยตนเอง ไม่มีเวทมนต์ใดรักษาได้ดีเท่ากับอายะห์ของพระองค์ เพราะผู้ที่ปกป้องเราคือพระเจ้าผู้ทรงเมตตา ไม่ใช่หมอหรือผู้วิเศษ สายตาอิจฉาอาจทำร้ายเราได้ แต่ไม่มีอัยใดที่จะชนะการคุ้มครองของพระองค์ได้ อินชาอัลลอฮ์